สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ๋อจะเอามาร์คทูไปช่วยครับนี่ เอาไปช่วยเจ้าร้อยสี่สิบ ที่สุรินทร์ครับ ขึ้นตรงนี้เลยครับ ครับโดยเสียตินครับ ร้อยร้อยร้อย ร้อยเร่ร้อยเร่ ได้ได้ เลยเลย เลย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  ไม่คิดค่าดึงนะครับเนี่ยไปช่วยเนี่ยคือเอาแค่ค่าน้ำมันครับ ให้เจ้าของเขาออกค่าน้ำมันให้ มาร์คทู สมัยก่อนก็เรียกมาร์คทูปีศาจ นี่ครับโทหนึ่งส่งเข้าประกวดเลย วิ่งไปเกือบร้อยโลนะไปช่วยนี่ ไม่ธรรมดาครับ ในเมื่อคันใหญ่ดึงไม่ขึ้นก็เอาคันเล็กไปช่วยอีกคันหนึ่งครับ ไป อีกอีกอีก อ๋อ รับลอยรับลอย ลอยไปดิ โอ้ไม่ปล่อยครับเอาไป อีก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 นิดนึง เอา อีกอีกอีก อ๋อเอาไป คนทนเบามากครับลองแล้วคันนี้ แจ๋วเลย ดูครับ บูมอาร์มนี่ใหญ่มากเลยครับรุ่นเก่านี่โอ้ ไฟครับดูไฟ ไฟหลอดยาวเลย อ่าเรียบร้อยครับ เจอกันที่สุรินทร์ครับ โอ้ทนเบามากครับคันนี้ นี่ครับผลเสียของไอ อาร์มพิเศษครับ หุบแขนเข้าได้น้อยแต่คันนี้ถือว่าได้ได้เยอะอยู่ เจอกันที่สุรินทร์ครับ
Let's go.
ไป ต้องรัดไหมดิ
รัดรัด กันพลาด
อ๋อ
ไปไกล ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ฝนตกด้วย
รัดโซ่ เจ็มเลยครับเจ็มเลย
อ้าวฝากข้างเปิด
ไอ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 ตัวนี้ ของมันเลยบ่
ฮะ
เนี่ยตัวอาร์มเนี่ย
ของมันเลย
มันเป็นเหล็กพับแบบนี้นะ
ครับมาร์คทูจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามาร์คทีไม่เป็นแบบนี้
ผมนึกว่าเป็นของโคมาซูนะ
เออมาร์คทูเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ถ้ามาร์คทีอาร์มอาร์มธรรมดาก็เป็นอย่างนี้พับเหมือนกัน
อ๋อ สุดยอดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันที่สุรินทร์ครับสวัสดีครับ